ไม่ไหวแล้ว สวัสดีค่ะ พบกับ Mom1010_garden นะคะ วันนี้จะมา นี่เห็นไหมคะ อันนี้คือขนนกเหลืองนะคะ กราฟตอเปอเรสค่ะ อันนี้คือหัวน้องใหญ่แล้วนะคะ ตอเปอเรสเนี่ยไม่สามารถที่จะรับน้ำหนักน้องได้แล้ว วันนี้ก็เลยจะมาทำคลิป หัก ไม้ลงจากตอเปอเรสนะคะ อันนี้นะคะ มันหัก น้องหัวหนักก็เลยงออย่างนี้ ส่วนตัวนี้เหมือนกัน แต่ว่ามันหักไปก่อนหน้านั้นแล้ว ก็ไม่ได้ต้องทำอะไรเลยค่ะ ก็หักออกมาแล้วก็วางไว้ในดินอย่างเงี้ย เนี่ยน้องก็ติดแล้วนะคะนี่ เห็นไหมคะ ราก น้องเดินดีแล้ว เดี๋ยวก็เอาออกมาไปใส่กระถางสวยๆน่ารักน่ารักนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะ ช่วยน้องยังไงดี นี่นะคะ ก็ไม่มีอะไรเลย ก็ตัดน้องออกมาจากตรงนี้เลยนะคะ เนาะ แค่นี้เอง แล้วก็ เอาน้องลงดิน ดินนะคะ ก็ไม่มีอะไร ก็คือขั้นตอนเหมือนการปลูกแคคตัสทั่วไป รองก้น ด้วยกาบมะพร้าวสับ หรือว่าจะเป็นถ่านทุบ หรือเป็นหินภูเขาไฟเบอร์ไซส์ใหญ่สุดนะคะ แล้วก็ลงด้วยดินปลูกผสมด้วยออสโมโคส แล้วก็สตาร์กันจีนะ แล้วก็เอาน้อง นี่ เห็นไหมคะ ก็ตัดปุ๊บ แล้วก็เอาน้องวางลงไปเลย นี่นะ นี่ แค่นี้เอง แล้วก็ โรยหน้าด้วยหินภูเขาไฟ หรือจะเป็นหิน ดินญี่ปุ่นก็ได้นะคะ แค่นี้ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ มา ส่วนตัวนี้นะคะ ก็ไม่ได้ทำอะไร วางไว้เฉยๆ รากน้องก็มาแล้ว แต่วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนกระถางให้น้องคนนี้ด้วยนะคะ ระวังตอเปอเรสนิดนึงนะคะ ตอเปอเรสอะ หนามเขาจะคมนะ เนี่ย ตรงเนี้ย เพื่อนๆต้องระวังนะคะ นี่ ตรงเนี้ยค่ะ ถ้ามันจิ้มแล้วมันจะเจ็บ นี่ เห็นไหม เอาวางไว้เฉยๆ ในดินปกติรากก็ขึ้นแล้วเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะลงดินให้น้องเนาะ แค่นี้เสร็จแล้วง่ายมากเลย แล้วก็ รดน้ำน้องไว้ในร่มลำไรก่อนเนาะ แล้วก็รดน้ำน้องก็ใช้ได้แล้ว นี่ เรียบร้อยค่ะ